เรื่องกินอะไรครับ
โอ้ยอย่ามาพูดให้หัวเราะ
นี่นะครับทุกคน อันนี้ นุชครับ บอกเขาทีมงานขอปลั๊กเพิ่มสัก2ปลั๊กได้ไหมเอาไว้พัดลม
นี่ไงลูกต่อรอเดี๋ยวรอมาก่อน
ข้างหน้า ใช่ต้องบอกเขาเพื่อไปงานเราก็ได้เสียบเลยแล้วก็เวลาถอดก็ได้ถอดเลยไม่เราไม่ต้องรอสายไง
ด้านหน้าใช่ไหม
ด้านหน้าเอาแค่2ปลั๊กเฉยๆสองปลั๊ก
ได้ที่หัวเจ๊โบได้ละพัน ไม่ได้บอก ใช้หอดใช่ล่ะ
นี่ยังไม่เสร็จนะครับ
มันกลางวะเนี่ยมันกลางเนี่ยนี่ อาจารย์มันบ่กลางเนี่ย
นี่นะครับบางคนถามว่าบอสไปไหนบอสมาคุมเวที เดี๋ยวรอไฟขึ้นเต็มๆก่อนนะฮะ แล้วก็นี่นะครับ ข้างลำโพง เดี๋ยวผมเดินไกลๆให้เห็นเวทีมุมกว้างๆนะครับทุกคน ตอนนี้ทีมงานแดนก็กำลังทยอยแบบ เริ่ม ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเดินไกลๆให้เห็นนะครับ คานหน้ายังไม่ได้ กำลังติดไฟนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งทุกคน แล้วก็มีทีม light นะครับ มีทีม light อยู่โน่นแล้ว ก็ไก่ย่างนะครับต้องโปรโมทนิดนึงนะครับไก่ย่าง
เอา10 ไม้
นี่นะครับ ไก่ย่างของ บ้านน้องตาต้านะครับ
แฟนคลับเอามาเลี้ยงเลยวันนี้
ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เอาสั่งไก่ย่างบ้านตาต้านะครับผมกินครั้งแรกก็ติดใจเลยเพราะว่า
เดี๋ยววันนี้พ่อเขาย่างให้เราแบบ10
สูตรอร่อย
ไม้
อ่าฮะ นี่นะครับ
ไม่ได้ถุงมันไหน
ผม
เดี๋ยวมีจานไหม
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรพ่อ
เดี๋ยวผมหาถ้วยมาว่า
ใส่ถ้วยอะไร
ถ้วยพี่ถ้วยโฟมเอาใหม่ๆได้ไหมนี่ของเราอุ่นเอาว่า เอาใหม่ๆก็ตักไว้
เดี๋ยวพาไปดูนะครับข้างหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดไฟเสร็จก็ เดี๋ยวมาพาไปดูหน้าอีกทีเดี๋ยวบอสวิ่งไปวิ่งมานะครับเพื่อว่าเช็ค ว่าซ้ายขวานะครับ ให้มันตรงนะครับ แป๊บหนึ่ง แต่
ตามเลยเหรอพี่
โอ้แดด
อยู่ข้างรถ ไก่ย่างนะครับ เราเพิ่มข้างๆไปอีกใช่ไหมครับนี่เราเพิ่มข้างไปอีกเพิ่มจอด้วยเพิ่มข้างด้วยข้างหน้าก็ยื่นมาอีกเนี่ยข้างหน้าเรายื่นมาอีกนะ มาดูหน้างานนะครับวันที่2ที่สกลนครนะครับทุกคนจ๋า ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับบัตร149 บาทนะครับนาริตะไลซื้อได้เลยครับ ไม่คันหน้าเขายังไม่ได้เอาขึ้นทุกคน คันหน้าเขายังไม่เอาขึ้นครับเขากำลังต่อไฟอยู่ครับคันหน้าไม่ได้อยู่แบบนี้ครับต้องขึ้นไปข้างบนครับผมเขาทำอยู่ครับทุกคนจ๋าใจเย็นครับ เขาทำอยู่นะครับ ฝนมันตกไปแล้วครับพี่น้องเอ๋ย บางคนบอกว่าคันหน้าไม่ต่ำจังยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาขึ้นอีกนะครับต้องเอาขึ้นอีกไม่ใช่ว่าติดแค่นี้นะครับนี่คือว่ามาปรับไฟก่อน
โฟมมาให้
เอาลงมาปรับไฟนะครับลงมาปรับไฟแล้วก็ปรับระยะ
เอาโฟมไหม
ฮะ นั่นนะผม ปรับระยะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ข้างหลังเวทีนะครับทุกคน ข้างหลังเวทีนะครับถามว่า ดูดินี่ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนยังไม่เสร็จ บอสก็พยายามแบบปรับนะครับบอสมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วครับนี่คือนี่ดูทุกคน เดี๋ยวพาไปดูนะวันนี้ซ้อมใหญ่ดูในกลุ่มนะครับผมว่าให้ดู เฉพาะก่อนพื้นที่เฉพาะนะครับ แป๊บนึงนะครับทุกคน ครับพี่ อยู่วัดพี่ อะไรนะ ได้ เดี๋ยวเอาไปให้ ครับผม โอเค นี่นะครับก็กำลังขนอุปกรณ์นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ซ้อมใหญ่
เข้างานแล้ว
อุ้ยเข้างานเข้างาน
มาเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อมารอที่เด่นนู่นแหละประมาณมิถุนา
นี่นะครับ
เข้างานแล้ว
ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ข้างหลัง ประมาณนี้นะครับ ก็ บอสก็เดินดูนะครับเดินดูช่วงงานนะครับ
ไปเล่นหอดบ่าย
<laughs> แล้วก็นี่ นี่ครับ ใส่ โอ้ย นี่ทุกคน ไฟมันย้อนไฟนี่ตรงนี้เลยนี่โอเค มันย้อนไฟ <laughs>
เลือดบ่หนัก
เบาเบาบอส นี่นะครับ ทุกอย่างบอสปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับทุกคน ไม่ว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับ สั่งทำใหม่แล้วก็ เรื่องชุดแดนซ์แล้วก็ ขน มันก็ จะเบา <laughs> เบาป่ะครับบอส นี่ปีกนางฟ้าชุดนางฟ้าแล้วใส่ชุดแล้วบอสใส่ชุดสีขาวเลย เข้ากันเลยแดงขาวนี่ทุกคน เป็นไงเป็นไง คืนนี้มี ในกลุ่มไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับวันนี้ ไลฟ์สดนะครับ
พร้อม
นะครับ นี่ก็ จัดการขนใหม่เพื่ออะไรแล้วก็เราเวที
ไปขอมัดผมน้ำนมใหม่จ้ะ ตอนนี้จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ทุกคนแต่งหน้าหมดเลย มีแค่แพรวกับซันที่ไม่ได้แต่งเพราะว่า เราจะนั่งดูความเรียบร้อยหน้าเวทีว่าต้องปรับอะไรต้องเพิ่มอะไรตรงไหน
น้องแหม่มกินอะไรอยู่ครับ นี่คือใต้เวทีนะครับใต้เวทีนะครับทุกคนครับผม ฮะ รถไหน ไม่มีเลยไม่มีเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนี่ขึ้นช่องกลางได้นะครับทำใหม่นะครับขึ้นช่องกลางแล้วก็ช่องริมก็ขึ้นได้เหมือนเดิมนะครับ ช่องกลางนะครับ เนี่ยครับ อาจารย์นักดนตรีทุกคนนะครับ นี่ครับ นี่คุณโอครับ คุณโอกำลังเช็คใหม่ <laughs> นี่นะครับอาจารย์นักดนตรี ถามว่าเอ้ยทำไม คานต่ำนะครับไม่ได้ต่ำนะครับเพราะว่าเอามาปรับไฟนะครับ ปรับไฟ เนี่ยกำลังแบบปรับช่วงไฟอยู่นะครับ คานไม่ได้ต่ำนะทุกคน เมื่อกี้ไปส่องล่างพ่อ ปึ๊บ พี่ FC บอกว่าคานทำไมต่ำจังบอกไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยเพราะว่า ต้องขึ้นอีกครับเราแป๊บหนึ่งพ่อครับเดี๋ยวขอปลั๊ก2ตัวไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ ปลั๊กไอ้ตัวเมียนะครับเพราะว่า จะต้องเสียบเผื่อเสียบพัดลม ขอเพิ่ม2ตัวครับพ่อครับผม ใช่ ครับผมตอนนี้กำลังดู ยังไม่เสร็จดีนะครับทุกคนเพราะว่า ทีมงานนะครับทางเวทีก็ กำลังปรับ เปลี่ยนนะครับ เอาพี่บอกวันนี้ขายกลุ่มปิด วันนี้ นะครับในกลุ่มนะครับหลังเรามีนะครับมีไลฟ์สดนะครับ ซ้อมใหญ่นะครับในซ้อมใหญ่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ ตรงกลางก็ นี่ครับตรงกลางไว้เดินขึ้นเดินลงนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนต้องติดผ้าอีกนะครับ อย่างคือวันนี้ซ้อมใหญ่ก่อนเนาะ บางท่านเอ๊ะทำไมเวทีนะครับโล่งๆนะครับ เวทีมี1 2 3ชั้นครับ3ชั้นครับคือ เนี่ยครับ3ชั้น3ชั้นนักดนตรีอยู่ข้างบนครับ ก็จะออกเป็นเขาเรียกแนวอะไรนะแนวเนี้ย แนว เวทีออกแนวอะไร ร่วมสมัยครับร่วมสมัยไม่ใช่ว่าเชิงหมอลำจ๋าเลยอะไรเงี้ยนะครับ ออกปรับยุคสมัยแล้วก็มี ขึ้นกลางนะครับขึ้นกลางปรับเปลี่ยน บอส บอสครับ บอสครับ นี่ครับ บอสครับ บอสครับ บอสอันนี้มัน นี่ครับบอส ตอนนี้ไปดูหน้ากันทุกคน พาไปเรื่อยนี่ นะครับ <coughs> นี่นะครับพี่สาวคนสวยนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ครับในทีมงานของเราเนี่ย สาวสวยขยันโอ้ยเดี๋ยวจะง่ายท้องเด้ นี่นะครับคุณพงษ์นี่คุณพงษ์นะครับ เขาเรียกอะไร น้องชายร่วมสาบานกรีดตูดกรีดเลือดตูดสาบานเนี่ย
พี่น้องที่พัดภาคแบบ
นี่นะครับ
พี่น้องพัดภาคที่ไม่ได้ทาน
นี่นะครับ นี่นะครับ ก็กำลังกินนะครับเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวพาไปหน้าเวทีนะครับทุกคน บอยก็คุมเนี่ยครับ ยังไม่ได้ยกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องยก
โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราลงเลยก็ได้
ดูเวทีแล้วไม่ค่อยโอเคนะขอ
ไม่เป็นไรปล่อยเลย
อ๋อไม่ ยังไม่เสร็จครับทุกคนเพราะว่า
ใช่คือต้องบอกทุกคนว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้เป็นชอบหัวหน้าเขานะคุณแพรวแล้วก็ผู้ชมหลายๆคนผมอยากให้มาดูหน้างานอยากให้ดูผลงานหนึ่งเราต้องเปิดใจก่อนว่านี่คือ
มัน ซ้อมใหญ่ ใช่
เราเป็นเวทีแบบ ยุคใหม่นะครับของหมอลำซิ่งเราไม่ใช่หมอลำเรื่องที่พี่แพรวบอกผมนะเราก็ยังมีความยึดในเอกลักษณ์ของเป็นหมอลำซิ่งอยู่แล้วนะครับเรามาดูหน้างานครับแล้วก็ทุกอย่างยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับถ้าเราจะเอาความชอบทุกคนมันเลยมันก็ยากเพราะความชอบ แต่ละคนเหมือนเราชอบฟุตบอลชอบบอลเล่ชอบอะไรมันก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับใช่แต่ล้วนทุกอย่างแล้วอยู่ที่ผลงานที่ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับพี่แจ๊คครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะครับยังไงก็บัตรซื้อที่นาริตะไลฟ์นะครับ149
ใช่
บาทลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมฝากด้วยนะครับวันที่2พอกันครับผมหน้าจอโทรศัพท์ครับบัตร149 บาทซื้อได้แต่ตอนนี้เลยนะครับใครที่ดูย้อนหลังนะครับซื้อลิงก์ได้เลยครับบัตร149 บาทหรือว่า ใครที่มาดูชมหน้างานก็ได้เช่นกันครับ โอเคครับ